สวัสดีค่ะทุกท่าน หนูชื่อนานานะคะ อายุเก้าขวบ ปีสองห้าหกสามนี้หนูสิบแล้วนะคะ อ่า วันนี้หนูนะคะจะมาสอนทุกท่านทำสิบสี่จังหวะไปพร้อมๆกันนะคะ สิบสี่จังหวะก็คือจะเราจะทำมือไปทั่วร่างกายนะคะ เราจะทำไปนะคะทุกคน ดูดีๆนะคะ เอามือไว้บนตักยกขึ้น ไว้ตรงท้อง ยกขึ้นอีกข้างหนึ่งไว้เหมือนกัน เอาด้านในนะคะ ด้านในขึ้นมา ด้านบน แล้วก็เอาลงไป อีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ ใครนับนะคะ อาจจะรู้ว่าเป็นสิบสี่จังหวะ เดี๋ยวหนูจะนับให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะทุกคน มันจะเป็นสิบสี่จังหวะ หนู หนูเรียนมาจากที่รุ่งอรุณค่ะ เป็นการฝึกสติสมาธินะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสติสมาธิเพื่อที่จะทำสิบสี่จังหวะนะคะ อย่าลืมไปทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะทำเยอะๆเลย
ทำสักห้ารอบไหมโชว์เลย
โอเคค่ะ หนูไม่นับแล้วนะคะรอบที่หนึ่งผ่านไปแล้วค่ะ หนูจะทำห้ารอบนะคะ อ่า นี่คือรอบที่สองผ่านไปแล้วความจริงจะต้องช้ากว่านี้นะคะ แต่ว่าคือพอดีต้องทำเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าจะส่งให้คุณครูนัทสยามวาลาดูในไลน์นะคะ เขาส่งห้ามเกินห้านาทีใช่ไหมคะ ก็เลยต้องทำเร็วหน่อย รอบที่สามผ่านไปแล้วโอเค รอบที่สี่ผ่านไป รอบสุดท้าย นะคะ ต่อไปค่ะ ก็อยากจะอธิษฐานนะคะทุกคนทำสิบสี่จังหวะไปด้วยนะคะทำพร้อมกันนะคะจะได้รับพร หนูขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ติดเชื้อโคโรนา แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขตลอดไปกับทุกคนที่เรารักครอบครัวที่อบอุ่นนะคะถ้าใครไม่สบายใจอะไรไม่เป็นไรนะคะทำสิบสี่จังหวะจะหายเองค่ะแล้วเราก็จะนึกถึงบุญดีๆที่เราเคยทำให้แก่ผู้อื่นนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง และ ก็อย่าลืมนะคะติดตามครูนัทสยามวาลาเยอะๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ นะคะหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย